สวัสดีครับมาเจอกับแม็กแม่สินนะครับ พอดีมาเดินหารังมิมไว้นะครับ นี่นะครับ เจออยู่รังเดียวครับ รังเดียวแท้ๆเลย นี่ รังมิมอยู่ด้านนี้เลยนะครับ ใจเย็นๆนะตากล้อง ค่อยๆแคลนไปเด็ดภาพเบลอ เอาลุยเลยนะ ไม่ฟังเสียงแล้ว เย็นแล้ว เจอรังมิมทีไรเย็นทุกที อ่านี่เลย รับป่าควันใส่ก่อน อ้าว ตัวพี่เช็คหาย นายพรานจะลืมอาวุธอีก บังเหรอ โรตีอันนี้จะบังอะ
<laughs>
ขอจุดควันก่อน จะมีน้ำหวานหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยรังใหญ่พอสมควร งานนี้หน้าแรงต้องระวังไฟนิดนึงนะครับ ติดไฟง่าย
ไฟติดง่ายพานไม่ใช่ติดไฟง่าย
ไฟติดง่ายนั่นแหละ
โอ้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 ตื่นตื่น
นั่นตื่นแล้วนี่มา หดแล้วหดแล้ว เฮ้ยตัวอ่อนน่าจะสวย ไม่รู้ตากล้องเห็นหรือเปล่าต้อง ลุยต่อ หลังจากที่ตากล้องขอถ่ายทำหน้าปก ตอนนี้เรามาลุยกันต่อ มีน้ำหวานไหมนะ
เออมีอยู่
ไหน นายพรานยังไม่เห็นเลยตากล้องเห็นแล้วเหรอ
มีอยู่ที่แสดงว่าไม่มี
มาแล้ว จะเบ่งเนี่ย ไม่มี น้ำหวานมันเริ่มมีแล้ว
เป่าควันก่อนไหมนายพราน
ต้องเกาะหัวแล้วเนี่ย อือหือรอแล้ว นายพรานโดนละ
นายพรานอย่าเข้ามาใกล้ตากล้องดิ
เนี่ยตีผึ้งตอนเย็นอะเป็นอย่างเงี้ย เต็มหัวเลยอะ กลางหัวเลย เจ็บ <laughs> เฮ้ย โดนกลางหัวเลยอะ โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ เนซี่มันต้องซ้ำฟันอะ บอกเลยมันจะล่วงใส่หัวล่วงแท้
นายพรานอย่าไปยอมมัน
โอ้ยคันหัวเลย
สวย
นี่น้ำหวานมีสวยอยู่ ตอนนี้เอาตัวก่อนเถอะ
นายพรานก็เข้ามาใกล้ตากล้องอะ
ไฟดับละ โอ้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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับใจเย็น โอ้รังสวยงามมาก นี่ครับ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม็ก แม่สินด้วยครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นานๆจะหามิมทีนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิป ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ รังมิมสวยๆ